นายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยถึงความรู้สึกนะครับบอกว่าเสียดายหลังจากที่มีสมาชิกทยอยประกาศลาออกจากพรรคเพราะล้วนแล้วแต่เป็นกำลังหลักที่สำคัญของพรรคแล้วก็อธิบายถึงเหตุผลในการเสนอชื่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะชิงหัวหน้าพรรคเพราะมีความรู้ความสามารถไม่ด้อยไปกว่าหัวหน้าพรรคการเมืองอื่นแล้วก็เป็นที่ยอมรับของคนในสังคมแต่ก็เสียดายที่มีการล็อบบี้กัน นายชวนยืนยันว่าจะไม่ลาออกจากพรรคครับเพราะยังเป็นหนี้บุญคุณพรรค แล้วก็พร้อมที่จะช่วยกันประคับประคองพรรคในฐานะที่เป็นสถาบันทางการเมืองตลอดเกือบ แปดสิบ ปีแล้วก็ฝากให้กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ช่วยกันดูแลอย่าให้ใครเอาพรรคไปหากินดังนั้นต้องยึดอุดมการณ์ทางการเมืองเอาไว้ครับ
มันทุกคนก็ห่วงว่า <coughs> ต่อไปนี้มันจะตกต่ำมากกว่านี้ไหม มันมีหรือจะต่ำกว่านี้ ในเมื่อครั้งนี้ระบบบัญชีรายชื่อได้สามคน มันไม่มีนะครับในอนาคตจะดีชั่วยังไงเนี่ยมันไม่ควรจะต่ำกว่าสามคนแล้ว ครั้งนี้มันควรจะเป็นผลงานของท่านจุรินทร์กับท่านเฉลิมชัยกับคณะกรรมการชุดนี้ที่บริหารมาจนกระทั่งผลออกมาอย่างที่เราได้เห็นส่วน ในอนาคตเป็นอย่างไรนั้นก็หวังว่าเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ ฝากเพราะว่าขอขอให้ยึด อุดมการณ์พรรคเอาไว้ถึงแม้ว่าจะไว้วางใจได้ไม่เต็มที่ก็ตามแต่ฝากว่ากรรมการบางคนที่ยังรักห่วงพรรคอยู่ขอให้ช่วยกันดูแลอย่าให้เขาเอาพรรคไปหากิน
นายชวนยังชื่นชมสปิริตของนางสาววทันยาบุญนาคหรือว่ามาดามเดียครับที่มีความพยายามขับเคลื่อนงานทางการเมืองของพรรคอยากจะให้อยู่กับพรรคต่อไปแล้วก็ยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่พรรคอะไรให้กับพรรคการเมืองอื่นแม้ที่ผ่านมาจะมีข่าวลือนะครับว่าประชาธิปัตย์จะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย
ส่วนนายชัยชนะเดชเดโชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ปฏิเสธรับรู้เหตุไลน์ล็อบบี้ขวางนางสาววทันยานั่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคที่ถูกเปิดเผยออกมานะคะบอกว่าเรื่องนี้ต้องรอการตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งขณะเดียวกันก็วางโปรแกรมในการเดินสายพูดคุยกับนายชวนหลีกภัยและนายบัญญัติบรรทัดฐานเพื่อร่วมกันกำหนดทิศทางการทำงานของพรรคค่ะ
อีกคนหนึ่งครับนายสาธิตปิตุเตชะลาออกแล้วเมื่อวานนี้วันนี้โพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงอีกรอบหนึ่งบอกว่าลาออกหลังจากทำงานกับพรรคมานาน ยี่สิบสาม ปีเพราะสถานการณ์ในพรรคเปลี่ยนแปลงอุดมการณ์สั่นคลอนไม่ตรงกันส่งผลต่อจุดยืนทางการเมืองของตัวเองครับแต่ก็ย้ำถึงหลักการของนักการเมืองว่าจะต้องมีสัจจะและยึดสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน
เช่นเดียวกับนายเชามีขวดอดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความแต่ข้อความลักษณะทำนองเชิงตำหนินายเฉลิมชัยศรีอ่อนพร้อมระบุว่าการก้าวขึ้นสู่เก้าอี้หัวหน้าพรรคคนใหม่ของนายเฉลิมชัยไม่สง่างามและไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนสุดท้ายแล้วอาจส่งผลกระทบทำให้พรรคขาดความน่าเชื่อถือและศรัทธาจากประชาชนค่ะ
อีกคนหนึ่งครับนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับในหัวข้ออภิสิทธิ์จะไม่โดดเดี่ยวจะมีเลือดไหลออกตามอีกหลายคนและตามรายงาน ขณะนี้มีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสาธิตปิตุเตชะเท่านั้นที่ประกาศชัดเจนว่าได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แล้วครับ